ต้นไม้ฮะต้นไม้ไม่ตาย โอ้โหน้ำเต็ม <laughs> น้ำเต็ม ทุกคนดูดอกไม้ยายซิม
กบตัวเบลอเลย
ดอกไม้ยายซิมดอกไม้ยายซิม เดี๋ยวดูข้างเดินวนไปข้างนู้นแล้วเดินวนกลับพี่มา
ไอ้เนี่ย
อ้าวมะพร้าวไม่ตายเลย ไปดูมิเตอร์น้ำที่เป็นไงบ้าง มีใครอยู่ในนี้ไหมครับฟอมาหากูจ้ะ โอ้มิเตอร์น้ำยังใช้ได้อยู่ แรม นะครับ เฮ้ย ไปดูหลังสระหลังที่ก็เป็นไงบ้าง นี่ครับของไส้ไก่บัวใช้ได้ขุดขังน้ำโคตรดีเลย แต่หูกระจงที่ปลูกไว้แม่งหญ้าขึ้นบังมิดเลย
หายไปไหนต้นไม้กูอะ
นี่หูกระจงก็ยังอยู่ หูกระจงยังอยู่
แล้วไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาแทนเนี่ย
อันนี้ ไหนวะตายห่าไปแล้วมั้ง อันนี้ตายแล้ว
ตาย
ตายนี่ไงนี่ไงกิ่งนี่หูกระจงตายแล้ว
นี่
มะพร้าวตายไปสองต้น
นี่ฟื้นนี่ต้น
นี่มะพร้าวตายไปสองต้นนี่ต้นหนึ่ง
อ้าว
ต้นนี้ตาย
ฟื้นนี่ต้องฟื้น
ต้นนี้ตาย อันนี้หูกระจงว่าทางนี้ไม่ตายแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ย
นี่ต้นไม้
เออใช่ต้นไม้
เนี่ย
นี่อะไรนี่ก็หูกระจงหูกระจงฟื้นไม่ตายไม่ได้นี่หูกระจงนี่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 
นี่นะ ไหนอ่ะ ไหนวะ เออ
นี่หูกระจง อะไรวะมะยม
ไอ้หน้าด้านมายม นี่คุณผู้ชม
อันนี้อะไรวะ โมกก็ไม่ใช่
อ้าวมะม่วงไม่ตายหนึ่งสอง
แล้ว โมกที่บ้านเป็นไงมั่งไอ้ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิด พยุงคูณอันนี้พยุง ไม่ตาย พยุงไม่ตายพยุงไม่ตายเลยไม่ตายเลยไม่ตายเลย เดี๋ยวจะค่อยเดินไปรีวิวฝั่งนู้นนะครับ
โอ้มะพร้าวไม่ตาย
นี่กลับไปดูท้ายไร่หน่อย ฮะ
มาป่ะ
มาไหม
มาป่ะ
แบงค์รับแม่
เฮ้ยรับแม่ดิ
ไปดู สระหลังบ้านกัน อันนี้ของที่ข้างบ้านเรา ต้นไม้ก็ยังไม่โตสักเท่าไหร่ โอ้ดูต้นสัก นี่ต้นตาล
มะพร้าวตายหลายต้น
มะพร้าวตายเยอะเหมือนกัน
ตายนี่ตอนนี้ไม่ตาย เนี่ยฟื้น
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นี่ต้นสักต้นสัก ตรงนู้นครับคันดิน สระใหญ่ด้านหลัง ดูซิแว่ เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
โหนี่วัวมาเดิน
วัวหรือควาย ต้นสักงามฟ้อยเลย เอ๊มาตังกับปีโป้ไม่ได้มารดน้ำเลยนะเนี่ย ลุ้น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 มีน้ำไหมวะ มีน้ำไหมมีน้ำไหม เฮ้ย มีน้ำเว้ย
นิดหน่อยดิ
มีน้ำเว้ยมีน้ำเว้ย ต้นไผ่ผลท้ายไม่รอด ไผ่ตาย ฝนแม่งกัดซ้อมหมดเลยเนาะตอนที่แมคโครขูดไม่เข้าแต่ฝนเล่นซะกระจุยเลย โอ้ดินแม่งโคตรเยอะเลย เอาเป็นไงเดินกันไหวไหม พอเขาทำน็อกดาวน์สีเหลืองไม้เชอร่าเราทำน็อกดาวน์ไม่ต้องชีตมาตั้ง สีแดง จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนพอขับรถมาจากข้างนอกเด่นกว่าสีเหลืองแน่นอน
สีเหลืองเด่นกว่า
แดง เดี๋ยวสั่งสีแดงมาเลยเดี๋ยวสั่งเมทัลชีททำสีแดงเลย
อะไร
เมทัลชีททำแบบ
เฮ้ยแผ่นนั้นเลย
ไม่ใจเลย นี่ไงต้องวางท่อเพิ่มนะเทียมบอกให้วางท่อเพิ่มนิดหน่อย กลายเป็นทางนู้นหัวทิ่ม ทางนู้นต่ำทางนี้นี่ กลายเป็น น้ำไหลน้อยมากเลย ต้องวางท่อตรงนี้เพิ่ม ก็เวลาเขาเติมน้ำถ้าน้ำเขาปล่อยน้ำทิ้งเขาก็จะไหลมานี่เขาก็จะปล่อยลงสระนี่
ดึงทิ่มลงอ่ะ
บ่นอะไรเจ๊ แบงค์เขาจับแม่ตรงนี้แม่เดินลงตรงนี้ ไหนไปดูหลักเขตสิ หลักเขตยังอยู่ดีเหมือนเดิมไหมเนี่ย เฮ้ย นี่หลักเขต
หมายเลขใหม่ดิ ให้อย่าหักออกนะจ๊ะ
ขี้ดินเข้าไปเต็มมองไม่ค่อยเห็น
เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นต้องล้างต้องเอาน้ำมาฉีด โอ้ยมดคันไฟโอ้ยมดคันไฟ86 8646ต้องซ้อนล่อง
เอานี่ขยี้ดิ
8646
ถ่ายไว้ถ่ายละ หนังเราแค่ตรงนี้ทีนี้ตรงนี้นะเขตตรงนี้ใช่ไหม
เห็นไหม
นี่ต้นอะไรวะ
เห็น 86โอ้ยมด8646
นี่มีกินเข้าไปนี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่รู้เราอยู่นี่
นี่เดินแนว
ใช่
ทำไว้เนี่ย
ถ้าพูดถึงว่าเราลองปักเป็นเส้นไปก่อนใช่ป่ะเส้นแล้วก็
เดี๋ยวปากรถน้ำปากเลยแม่โคมาเดินมั้งรถน้ำ
เป็นลวดหนามไปก่อนอย่างน้อย
เดี๋ยวแมคโครขึงลวดหนามเลย
เอารถน้ำปาก
ลวดหนาม กัน
ขึงเส้นบนเส้นเดียวก็พอให้รู้เป็นแนวก่อน
อะไรนะ
ขึงเส้นบนเส้นเดียวไง
ไหนนี่บอกไม่ต้องทำอะไรเลย
ฮะ ก็โควิดเขาก็เลยไม่มา แล้วต้นคูณตรงนี้กูก็ไม่ได้เอาออกคงไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> ที่อยู่ในเนี้ย
โอ้ยทับตายหาดไหม
โอ้แต่วันนั้นที่น้าเทียมถ่ายให้น้ำขึ้นมาเต็มเสมอกับอันนี้เลย
เหรอ
นี่มันแห้งลงไป
ไม่แล้วทำไมน้ำมันถึงไม่หายขุ่นวะ
ไม่หายหรอกดูบ่ออื่นที่บ่อนู้นที่เขาขุดไปตั้งนานแล้วดิ น้ำมันเป็นน้ำผิวไอ้เนี่ยมันก็ลงไปเรื่อยๆ
ของไส้ไก่อ่ะ
คิดถูกนะเนี่ยวันนั้นที่ให้ขุดไส้ไก่อย่างนี้เพิ่มไว้ น้ำตาไหมน่ะ ใช่ป่ะพ่อ
ทำไมไม่ อะไรที่ใต้มา ต้นสักเหรอแบงค์
ฝั่งนี้ต้นนี้เขาเยอะนะ
เออเขามีสะเดาเยอะ เดาเพียบเลย
อยู่ป่ะไม่รู้นะ
หมดเวลาไง
มะม่วงยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้อง แล้วก็อะไรวะเนี่ยสะเดาต้นหนึ่ง สะเดาเรายังอยู่นี่
แล้วก็ใต้ต้นตาลสะเดา
มะม่วง นี่ต้นคูณ เนี่ยต้นคูณพยุงสามต้นพยุงพยุงพยุงคูณจำได้เลย จำได้อยู่สามต้นนอกนั้นต้นไม้หมด
นี่คูณเหลือง พันเหลือง
นี่อะไรวะเนี่ยนี่กิ่งชะอมไม่จัน <laughs> ชะอมไม่จันรอดชะอมไม่จันรอด มันคุณสี
มีอะไรไม่รู้สองต้น
โอ้น้ำเต็มสวยสะใจ คอยยังชั่วหน่อยหูกระจง
เอาต้นใหญ่ๆมาลงใหม่นี่ เอาต้นใหญ่ๆไว้ตรง
ตายไม่กี่ต้นคุ้มแล้ว
นี่สามต้นหูกระจงเรามีแค่สามต้นเหรอต้น
โอ้โหฝั่งนู้นบานเลย
โอ๊กอะไรนะ โอ๊กอะไรนะ
สะ
โอ้
โอ๊กนิวซีแลนด์เหรอ
นี่ก็หูกระจง
นี่ก็หูกระจงดูดอกไม้จัน
เคียนนะด้าน
อาจารย์นี่ก็หวงมากเลยดอกไม้เขาเนี่ยเดี๋ยวมันก็พยายามปลูกของมันดู ไอ้เนี่ยพวกคุณ
อย่าใช้คำว่าปลูกเอาวางไว้ที่เฉย
วางหาอะไรมันพรวนดินแล้วพรวนดินอีก
มะพร้าวตายไม่กี่ต้น
ขึ้นเดินบนนี้ก่อนป่ะ ไม่นั่งเหรอ นั่ง อย่างน้อยอย่าให้ห้องส้มวะ แต่พื้นมันนั่นไงน้ำมัน ฟาง ฟางก็
วันนี้วันพฤหัสที่ 26 เดือนสิงหา
ต้น
เลขมิเตอร์ตอนนี้อยู่ที่ 27 ยูนิต 26 ยูนิต
แบงค์ไปดูเลย
ห้ามแกะตะกัวมีต้องปิดไฟมา ถ่ายหมดเลย
แล้วก็เลขมิเตอร์ไฟตอนนี้
200 โล
นี่ครับ อันนี้คือเทพีบ้านควาย <laughs> เทพีบ้านควาย <laughs>